อันนี้ก็เป็นไก่ที่เราต้มไว้นะคะ มีไก่แล้วก็มีเต้าหู้ขาว ต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้หัวปลีต้มหั่นละเอียดละเอียดบีบน้ำออกให้หมดเลยนะคะ ยำไก่ใส่หัวปลีต้ม เดี๋ยวมาดูวิธีการทำน้ำยำกันนะคะ นี่เป็นน้ำมะนาวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไป 1 ช้อน น้ำปลา 1 ช้อน ชิมดูก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกซอยหอมซอยใส่ลงไปในน้ำยำ ชิมตามชอบเลยค่ะ ก็จะได้น้ำยำละ ใครชอบใครปรุงรสอะไรก็ใส่ลงไป แต่เราไม่ใส่ เราใส่แค่น้ำตาลเคี่ยว น้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลา หอมซอยพริกซอย แค่นี้ได้แล้วค่ะน้ำยำ เรามาเริ่มคลุกยำไก่กันนะคะ ใส่ไก่ใส่เต้าหู้ลงไปในชามคลุกนะคะ แล้วก็ใส่หัวปลีต้มไป คลุกให้เข้ากันนะคะ ไก่กับหัวปลี คลุกไก่หัวปลีเต้าหู้ให้เข้ากันดี แล้วเราก็น้ำยำราดลงไป น้ำยำของเรา ราดลงไปคลุกเลย ทำง่ายๆค่ะ ทำกินง่ายๆ ไก่เราก็คือเอาไก่หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปต้มให้สุกนะคะ หัวปลีก็เหมือนกัน หัวปลีเราจะต้ม ผ่าซีกต้มแล้วเราก็มาเลาะเอากาบของหัวปลีเอามาหั่นเป็นให้ชิ้นละเอียดละเอียด แล้วก็บีบเอาน้ำออกให้หมด น้ำยำเราก็จะปรุงให้รสจัดๆไว้หน่อย พอมาใส่ในเครื่องยำแล้วมันก็จะจืดลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่มะม่วงซอยลงไปค่ะ มะม่วงดิบซอยเนาะ ใครชอบน้ำพริกเผาก็ใส่ได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำพริกเผา จะยำแบบว่าไม่ใส่น้ำพริกเผาดู ถ้าใส่น้ำพริกเผาก็ต้องใส่หัวกะทิตั้งไฟให้เดือด แล้วก็คนกับน้ำพริกเผาแล้วก็ใส่ลงไป ก็โรยต้นหอมผักชีลงไปสักหน่อย เสร็จแล้วยำไก่ใส่หัวปลี เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ยำไก่ใส่หัวปลี ไก่ต้มหัวปลีต้มนะคะ เอามายำ ทำง่ายๆแต่อร่อยค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ